หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า มีอาหารเป็นเครื่องดื่มภายในคือธรรม ได้แก่สมถธรรมเพียงเท่านี้ก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นผู้มีสมาธิธรรมจึงอยู่คนเดียวได้ อยู่กับเพื่อนกับฝูงก็ได้ เพราะใจอิ่มอารมณ์ภายนอกซึ่งเคยหิวโหยมามากต่อมาก จนกระทั่ง ไม่ได้สติสตางค์เพราะความวิ่งเต้นเพ่นกระโดดตามอารมณ์นั้นๆ แต่แล้วก็ได้หดย่นเข้ามาอยู่ในความสงบ เพราะมีรสชาติพอที่จะให้เกิดความติดพันและอยู่อย่างสงบเย็นได้ แม้ใครจะว่าเราผิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะเสียใจ เราอย่าปล่อยให้เรานั้นเข้าไปแฝงในสิ่งนั้น จะกลายเป็นความผิดเพิ่มขึ้นมากกว่าความผิดที่ควรจะได้รับ หลักสำคัญที่จะรับรองบุคคลให้เป็นไปในทางดีและชั่วคือหลักเหตุผลเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง จงพยายามทำใจให้เหนือกิเลส เราจะทราบเรื่องแง่งอนและกลมายาของกิเลสว่าแหลมคมขนาดไหนจะทราบไปโดยลำดับ ปฏิปทาที่กิเลสตกแต่งให้แล้วก็คือปฏิปทาของกิเลสนั่นแหละ มันจะผลิตแต่ความสำคัญขึ้นมาให้เรา หลอกเป็นสองชั้นสามชั้น ว่า เราได้เดินจงกรมเรานั่งสมาธิเราภาวนาวันหนึ่งวันหนึ่งได้เท่านั้นนาทีได้เท่านี้ชั่วโมงเราฉันข้าวมื้อเดียวเราบิณฑบาตตามกิจวัตรทีนี้เราไม่ทราบว่ากิเลสสวมรอยเข้าไปโดยลำดับลำดาทุกระยะทุกก้าวทุกความเคลื่อนไหวของเรานี่สิมันจึงได้แต่รางวัลของกิเลสนอนจมอยู่ในกิเลสตลอดเวลาหาทางฟื้นตื่นตัวขึ้นมาไม่ได้ ให้ทำความภาคความเพียรอย่ามาเพ่นเพ่นพ่านพ่านตามศาลงศาลาไม่มีกิจไม่มีงานอะไรเราอยากเห็นพระเดินจงกรมด้วยความมีสติเราอยากเห็นพระของเรานั่งภาวนาเอาจริงเอาจังกับการฆ่ากิเลสตัวเสนียดจันไรตัวแสบที่สุด คือกิเลสประเภทต่างๆไม่ว่าความโลภความโกรธความหลงความรักความชังนี้เป็นหอกเป็นหลาวทิ่มแทงหัวใจทั้งนั้นธรรมทิ่มแทงที่ไหนมีมากมีน้อยเป็นความชุ่มเย็นภายในจิตใจเท่านั้นธรรมไม่เคยเป็นข้าศึกต่อผู้ใด กิเลสต่างหากเป็นข้าศึกทำไมเราจึงเห็นเป็นของหอมของหวานไปได้ถ้าไม่ถูกกล่อมเสียจนมืดมิดปิดตาเท่านั้น